กราบสวัสดีครับผมน้องทอมแห่งช่อง 3T พี่น้องวันนี้ก็พามาดูผลงานของ การเพาะ ต้น โชคเก้าชั้นด่างนะครับผม เมล็ดนะครับผมได้มาจาก ต้นแม่ที่มันไม่ค่อยด่างนะครับแต่ก็วางต้นแม่ไว้ใกล้กับต้นที่มีความด่างนะครับก็ ผมเริ่มเพาะน่าจะวันที่ ประมาณ13สิงหานะครับ อันนี้ประมาณวันที่21กันยานะครับผมก็ประมาณเดือนกว่าที่จริง2สัปดาห์เขางอกแล้วแต่ผมไม่ได้มาถ่ายคลิปนะครับผมก็ไม่ว่างนะครับวันนี้ก็ เลยลองมาถ่ายคลิปดูนะครับว่า ผลการที่เราเพาะนะครับเจ้าต้น เมล็ดของโชคชั้นด่างนะครับก็ เนี่ยครับ ที่เห็นนะครับจะเป็นสีเขียวขึ้นเยอะนะครับเนื่องจากต้นแม่เขานี่ แทบจะไม่ด่างเลยนะครับผมแต่ผมไปวางไว้ใกล้ต้นด่าง แต่ข้อสังเกตเห็นนะครับเนี่ยครับ มันก็มีติดด่างมาแต่ใบแรกเลยครับเนี่ยไอ้ขาวๆเนี่ยครับขาวเขียวเนี่ยครับ อันนี้ก็ด่างนะครับเนี่ยต้นนี้เนี่ยอันนี้ก็ด่างครับผมผมว่าด่างน้อยๆอย่างเงี้ยดีครับพอโตขึ้นมันจะด่างเยอะขึ้นหน่อยนะครับ อันนี้ผมเพาะมีอยู่ประมาณ2ฝักจาก2ฝักนะครับก็ อันนี้โดยรวมๆก็จะดูเขียวๆอันนี้แมวมันเหยียบคว่ำนะครับผมก็ไม่รู้ อันไหนงอกอันไหนตายก็ไม่รู้นะครับแต่เนี้ยอันเนี้ยตรงกลางเนี้ย อันนี้ก็ด่างนะครับด่างเต็มใบนะครับผมต้นนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นใบหลังๆนะครับว่า มันจะเป็นยังไงก็พอ มาตะกร้านี้ก็ อันนี้คุมความชื้นไม่ค่อยดีครับผม ถามว่ามันมีด่างไหม มันยังไม่ชัดเจนนะครับผม มันยังไม่ชัดเจนยังไม่ค่อยเห็นที่มันด่างชัดๆเหมือนกับอีสองกระถางที่แล้วนะครับผมกระถางนี้เหมือนโตช้ากว่าด้วยแล้วก็เมล็ดผมทิ้งไว้จนมันเหี่ยวแห้งเลยครับมันงอกก็บุญแล้วครับผม นี่ วัสดุที่ผมปลูกผมจะใช้เป็น นี่ครับที่แมวมันเหยียบกระเด็นคว่ำไปเนี่ยครับเนี่ยแล้วก็งอกใหม่ด้วยอะไรด้วยนะครับ จะเป็นมะพร้าวนะครับ มะพร้าวสับ นะครับเป็นมะพร้าวสับนะครับผม แล้วก็ผมใส่เพอร์ไลท์แล้วก็มันเป็นดินที่ผสม ปลูกต้นไม้ไอ้พวกเนี้ยครับอย่างเงี้ยผมโรยๆผสมบางๆเอาที่เป็นเบาๆที่มีเพอร์ไลท์อยู่เยอะมาปนกับมะพร้าวสับด้วยครับก็ มันก็งอกดีนะครับบางคนก็ปลูกแต่มะพร้าวสับผมก็ลองเอาดินใส่ด้วยผมมองว่า เหมือน ผสมดินมาหน่อยๆครับไม่ได้ใส่เยอะนะผม top หน้าอย่างเดียวนะครับข้างล่างหลักๆเป็นมะพร้าวสับเลยครับผม มันก็ ผมว่าต้นมันโตไวดีนะแต่เนี่ยที่มันยืด เนี่ยเพราะว่าผมปิดถุงตอนแรกผมเอาถุงคลุมไว้แล้วก็วางไว้ในที่ร่มเลยครับแมวไปกระโดดเหยียบทับนะครับไม่ได้ไล่แสงนะครับมันก็น่าจะโตเนื่องจากถ้าดินมีสารอาหารถ้ามะพร้าวไม่มีสารอาหารนะครับ นี่ ดู แล้วก็ความสมบูรณ์อยู่กับเมล็ดด้วยนะครับ ว่า ถ้าเราทิ้งไว้นานเกินนะครับ จนผลเชอรี่เขาแห้งมันก็จะงอกยากนะครับมีคนที่บอก ปลูกพวกแอนโทเรียมด้วยกันนะครับ ก็จะบอกว่าอย่าให้ผลเชอรี่มันแห้งเกินนะครับ ผมทิ้งไว้ในรถแห้งแก๊กเลยครับผม มันปลูกงอกก็บุญแล้วครับผม นี่ อันนี้มันงอก ถ้านับไป13ก็ถึง13เดือนนี้แล้วนี้ก็มาอีก สัปดาห์นึง ก็แสดงว่า เขางอกจากเมล็ดประมาณ3สัปดาห์ นะครับเพราะ2สัปดาห์เขาเริ่มจะงอกประมาณ2สัปดาห์ประมาณ15-16วันอะไรแล้วครับเนี่ยก็สภาพประมาณนี้ครับผม ต้นไม่เท่ากันเลยครับผมอันนี้โดนที่จริงมันน่าจะใหญ่เท่านี้ครับแต่ว่าอันนี้โดนแมวระเบิดไปครับ แมวทำลายไปนะครับผมนี่ต้นนี้ด่างเต็มใบนะครับผม ก็ไม่รู้ครับมัน หน้าตาไงแต่ว่าทรงต้นแม่มัน ใบมันกว้างๆนะครับใบเขาจะกว้างๆต้นแม่เขานะครับผม ก็สวยๆอยู่ครับเป็นใบกว้างๆใบทรงตาลปัตรนะครับผม นะครับผมก็ได้พี่เขาให้มาลองเพาะเล่นดูผมบอกขอมาเพาะเล่นดูครับ พี่เขาให้มานะครับก็ ของอุไรสวนไม้มงคลนะครับก็ ผมมาเพาะเล่น เดี๋ยวมัน ก็คงไปไล่นะครับไล่ ลุ้นในกระด่างไอ้นี่ด่าง อันนี้ด่างก็ไปลุ้นดูครับว่าใบ2ใบ3เขาจะมีสีด่างขึ้นไหมครับเพราะว่า มันก็วางปนๆอยู่กับต้นด่างครับต้นนี้มันด่างน้อยแทบจะไม่ด่างเลยนะครับต้นแม่เขานะครับก็มาลุ้นๆดูครับก็อย่างนี้ดีผมว่าน่าจะโตไวดีนะครับผมถ้า ด่างเยอะมันน่าจะโตช้านะครับก็ ไม่มีอะไรมากผมก็คิดว่า วัสดุปลูกใช้ดินก็น่าจะปลูกได้นะครับสำหรับ โชคเก้าชั้นนะครับเพราะเมื่อก่อนผมปลูกบัลลังก์เจ้าสัวมันก็ขึ้นนะครับ มันก็งอกนะครับจากดินนะครับ แต่อาจจะ เรื่องการคุมความชื้นหรือ เวลาถอนแยกระบบรากมันจะขาดอะไรเงี้ยมันอาจจะวุ่นวายนะครับแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันก็ อันนี้ดีกว่านะครับมันน่าจะง่ายกว่า อย่างนี้ใบล่างๆมันซีดๆไม่รู้มันจะติดด่างด้วยป่ะเนี่ยใบเนี้ยครับ นี่ครับแต่อันนี้ก็ด่างนะครับเนี่ย อันนี้ก็ด่าง ด่างกระจายกระจายสเตียเต็มใบครับผม มันไม่ชัดนะครับ เนี่ยเรารอมันโตกว่านี้หน่อยนะครับก็ ไม่มีอะไรมากครับก็นี่ครับ เสียงเขาเจียเหล็กอาจจะเข้านะครับผม นะครับก็ผมว่า ดีนะครับก็ เนี่ยผมดูลึกๆนะครับผมใส่มะพร้าวไปข้างล่างเยอะๆแล้วก็ ท็อปด้วยดินบางๆเลยครับบางนิดเดียวครับผมบางปุ๊บเอาเม็ดโรยปุ๊บแล้วดินท็อปบางๆเลยครับเขาดันได้ครับก็เนี่ยก็อย่างสังเกตเนี่ยอย่างไอ้พวกเนี้ย มันมีกำลังนะครับ ต้นไม้นี่กลับหัวกลับหาง กลับหัวกลับหางแมวมันไปเหยียบไว้ครับ ต้นกลับหัวกลับหางจนแบบ เอายอดมุดไปในดิน นะครับ ผมก็เดี๋ยว ให้เขาม้วนๆหาทางขึ้นเขาเองนะครับ ก็ลำบากหน่อยครับ ดูวัสดุผมเลยครับเนี่ยกับมะพร้าวข้างล่างเยอะๆครับ ผมแล้วก็ สังเกตเห็นเนี่ย มีไอ้พวกดินผสมเพอร์ไลท์บางๆครับ top หน้าแต่นี้แมวมันคว่ำจนแบบเนี่ย อันนี้ที่จริงมันยืดยาวแล้วมันก็ต้องหักยอดอะไรออกมาใหม่ของมันก็ไม่รู้ครับปล่อยมันไปตามนั้น แต่นี่สภาพสมบูรณ์ สภาพสมบูรณ์เป็นอย่างนี้ อันนี้ของเหลือ วัสดุปลูกไม่พอปลูกแค่นี้ งอกน้อยงอกช้ากว่าชาวบ้านเขาด้วยเนื่องจาก ผมไม่รดน้ำเลย ผมรดน้ำครั้งเดียวแล้วใส่ถุงคลุมไว้เป็นเดือน แล้วก็ความชื้นไม่พอ ผมเพิ่งมาเปิดถุงแล้วรดน้ำมันมีงอกบางต้นนะครับ พอเปิดถุงเรารดน้ำมันก็เริ่มแตกเยอะขึ้นเลยครับ เพราะว่าน่าจะตอนแรกความชื้นไม่พอเนี่ยสังเกตมันก็จะมี ดังนั้นเวลาเราเพาะเราต้องดูความชื้นด้วยนะครับ ไอเนี่ยที่จิ๋วๆที่เกิดใหม่นะครับเนี่ยเกิดไม่ทันชาวบ้านเขาเนี่ยครับ เนี่ยอันอื่นเนี่ยเขาสูงไปละ ยื่นหาแสงนะครับเนาะ นี่ ก็ง่ายๆครับไม่มีอะไรก็ สไตล์ทอม 3T นะครับ ก็ สำหรับการ เพาะไอ้เจ้าต้น โชคเก้าชั้นด่างนะครับ ผมก็ เดี๋ยวรอทุกท่านนะครับ ลองมาดูผลผลิตนะครับ ว่าถ้าผ่านไปสัก 3 เดือน 5 เดือนนะครับ มันจะเป็นสภาพยังไงวันนี้ผมน้องทอมแห่ง ช่อง 3T พี่น้องก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ